คำถามครับ ข้อ1นะ นอกจากการศึกษาหุ้นบริษัท เช่น การอ่านรายงานประจำปี 56-1 Opp Day งบการเงิน รายงานประจำปี MD&A เราจะสามารถทำการบ้านหุ้นเพิ่มเติมได้จากที่ไหนบ้างครับ อยากจะขอยกตัวอย่างเคสของการทำการบ้านหุ้นตัวนั้นหน่อยครับ เช่น
โอเค ได้
ผมกำลังศึกษาบริษัทขายเพชร รู้ว่าธุรกิจมี2 business model 1 การผลิต โดยซื้อ raw mat มาแล้วหา vendor รับจ้างผลิตเป็น finished goods 2 การขายปลีก มีการเปิดสาขาต่างๆ เพื่อทำการขายรวมถึงช่องทางออนไลน์ด้วย ทั้งนี้จากตัวอย่างแบบนี้ในการวิเคราะห์ธุรกิจ หรือที่พี่ประภาสบอกให้ทำการบ้านหุ้น ควรจะต้องศึกษาด้านใดเพิ่มเติม รบกวนช่วยยกตัวอย่างหน่อยครับ
โอเคครับ งี้พูดชื่อมาเลยก็ได้ครับ เนี่ยว่ายูบิลี่อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
โอเคนะครับ ถ้าเคสยูบิลี่เนี่ยพี่คิดว่าสิ่งที่ต้องศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ก็อาจจะต้องไปดูscuttlebutt อันนี้พี่ว่าต้องเพิ่มเลยนะครับ เพราะว่าทุกๆธุรกิจเนี่ยที่เป็น B2C อะเบิร์ตนะครับ scuttlebutt สำคัญมาก สำคัญมากสำคัญมากนะครับล่าสุดเอาละแชร์ล่าสุดแล้วกันนะครับ ล่าสุดเนี่ยพี่สนใจธุรกิจตัวหนึ่งไม่พูดว่าเป็นตัวไหนแล้วกันนะครับ ก็สนใจแล้วก็เขาก็เกิดปัญหาชั่วคราวลงมาราคาก็ลงมาเยอะมากเลยอะไรอย่างงี้นะครับนะแต่ถ้าพูดตัวเลขปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเดากันออกเลยนะ ไม่พูดตัวเลขแล้วกันนะครับ
ผมรู้ละตัวไหน <chuckles>
<laughs>
คุยกันอยู่ในกลุ่ม <chuckles>
ใช่ใช่ใช่นะครับ อย่างเงี้ยสิ่งที่เราทำกันก็คือเราก็โทรหา IR นะครับเนี่ยอันนี้ก็ต้องเรียนตามตรงว่าการโทรสอบถาม IR เนี่ยอยู่เรื่อยๆเนี่ยพี่คิดว่าก็เป็นสิ่งที่ จะทำให้เราเนี่ย up to date เหมือนกันนะครับนะสองเนี่ยก็การ scuttlebutt ก็ควรทำอย่างสม่ำเสมอเช่นเดียวกันนะครับนะ
อืม
การลงพื้นที่เพราะว่าตอน Opp Day เนี่ยผู้บริหารอาจจะบอกนโยบายออกมาครับเบิร์ตว่าเอ๊ะเนี่ยเดี๋ยวเขาจะทำสิ่งนี้เพิ่มขึ้นนะที่ข้อดีของ B2C คือการที่เราเป็น C ไงเราสามารถเข้าถึงช่องทางการขายเขาได้ไงจริงไหมนะครับเราก็สามารถที่จะไปสอบถามพูดคุยกับพนักงานได้ทีมการขายอะไรเงี้ยว่าเอ๊ะมันดีขึ้นจริงหรือเปล่าแล้วมันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วปรากฏว่าเราก็ไปกันแล้วก็
อ่า อืม
ปรากฏตัวเลขก็ดีขึ้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นการ follow up ที่เห็นของจริงเลยจริงไหมครับนี่คือจุดเด่นของ
อืม
B2C เลยนะครับ
อืม
ประมาณนี้เนี่ยพี่คิดว่าน่าจะเพิ่ม2ตัวนี้ชัวร์ๆแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะครับก็มีอีกแหล่งหนึ่งที่พี่คิดว่าก็ได้ประโยชน์มากๆก็คือการ company visit การ
อืม
AGM อะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่คิดว่า2อันเนี้ยก็ควรทำนะหลายๆคนเนี่ย ก็ไม่ค่อยไป AGM กันเลยนักลงทุนเนี่ยถือหุ้นตัวหนึ่งเนี่ยที่เป็นรายย่อยเนี่ยแบบบางบริษัทนะ 4,000 คน 5,000 คน 10,000 แต่คนไปประชุม
อืม
AGM เห็นสัก30 คน
อืม
มันก็ไม่อุ้ยโทษทีมันก็ไม่แปลกใช่ไหมครับที่ข้อมูลเราจะไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะก็พี่ว่า ไปทุกที่อ่ะเบิร์ตไปทุกที่อ่ะที่เขามาหาเราอ่ะที่เขามาเจอเราอ่ะพี่ไปทุกที่อ่ะนะครับ company visit เนี่ยก็อีกหนึ่งที่ที่เราทำให้เราได้เห็น
อืม
process การผลิตของเขา เห็น process การทำงานเห็นตัวตน เห็นตัวตนนะครับที่มันเป็นผู้บริหารมากขึ้นอ่ะคือบางทีเนี่ยเราต้องยอมรับนะเบิร์ตว่าบางทีผู้บริหารเนี่ยนะมาพูดใน Opp Day เนี่ยเขามาออกสื่อใช่ปะ
อืม
เขามาออกสู่เอ้ยเอามาออกสื่อใช่ปะแต่ว่า
อืม
การที่ไปเห็นเขาตัวตนเขาที่โรงงานที่บริษัทเขาเนี่ยบางทีมันอีกแบบหนึ่งนะ ใช่ไหมเบิร์ตสังเกตปะมันเป็นอีกแบบหนึ่งนะซึ่ง
อืม หลายท่านเลย
ใช่มันอีกแบบหนึ่ง
คนละเรื่องเลยดีกว่า
คนละเรื่องเลยใช่คือพอเหมือนเราได้เห็นเขาทำงานอ่ะมันก็อีกแบบหนึ่งคือวันหนึ่งที่เขามาออกสื่อแล้วเขาก็มาเหมือนเขาเรียกว่าไงอะเบิร์ต <coughs> มาพูดออกสื่ออ่ะ มันก็อีกแบบหนึ่งเหมือนมาพูดรายงานอ่ะเขาไม่ได้ทำงานอ่ะมันอีกแบบหนึ่งอ่ะบางคนเนี่ยเบิร์ตเราเห็นแล้วว่าตอนออกสื่อพูดไม่เก่ง
อืม อืม
ไปเลย
อืม
พูดไม่เก่งเลยตะกุกตะกักเอะอะเอะอะแต่พอเห็นที่บริษัทเนี่ยทำงานอ่ะเขาทำให้ดูว่าเขาทำอย่างเงี้ยโอ้โห
อืม
แม่งโคตรเก่ง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือการไปเห็นที่โรงงานพี่ว่ามัน
อืม
เนี่ยมันก็ได้ภาพอะไรที่มันกว้างมากขึ้นลึกมากขึ้นใช่ไหม ได้เห็นจริงๆว่า <coughs> เนี่ยเขาทำเครื่องจักรแบบนี้เขาทำไอ้นู่นอย่างนี้ไอ้นี่อย่างนั้นอะไรเงี้ยเขาคิดแบบนี้เขาคิดแบบนั้นเขาเล่าให้ฟังเราฟังได้มากขึ้น company visit เนี่ยเรามีเวลาสักชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยที่ Opp Day เนี่ยมันมีเวลาที่เราสอบถามเขาได้แค่15นาทีเอง
อืม
<coughs> อะไรอย่างเงี้ยนะพี่คิดว่ามันเนี่ยก็เป็นช่องทางแล้วก็การดู YouTube หลายๆช่องก็จะมีแบบหลายๆช่องก็จะแบบเชิญผู้บริหารคนนั้นนะมาสัมภาษณ์บ้างอยู่แล้วใช่ไหมครับนะมัน Money Channel ลงทุนกล้วยๆนะปอกหุ้นเข้าปากอะไรก็ว่ากันไปอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหม
อืม อืม <chuckles> เออ อืม
ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นช่องทางเพิ่มเติมแล้วก็ <coughs> อีกช่องทางนึงเนี่ยที่อาจจะต้องเพิ่มเติมนะฮะก็คือหน่วยงานภาครัฐ นะครับแต่ว่าด้วยความที่อย่างยูบิลี่เงี้ยเขาอาจจะเป็น domestic ใช่ไหมครับขายในประเทศใช่ไหมครับ
อืม
แต่มีประเด็นนึงเบิร์ตก็คือนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศเบิร์ต
อืม
ดังนั้นเนี่ยการนำเข้าเนี่ยครับจะมีข้อมูลครับ <coughs> จากภาครัฐเบิร์ตว่าเนี่ยในแต่ละเดือนเขาสรุปทุกเดือนเลยนะสรุปทุกเดือนเลยเบิร์ตทั้งนำเข้าและส่งออกสินค้าทุกชนิดในประเทศ
อืม
ติดตามได้ครับทุกเดือนครับว่าเนี่ยนำเข้าเพชรอ่ะเป็นยังไงบ้าง อย่างเงี้ย
อืม
ต้องติดตามอย่างสมมุติถ้าพี่สนใจสินค้าอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับว่าในเว็บเดียวกันนี่แหละนะครับของกระทรวงพาณิชย์นะครับ <coughs> ก็จะรู้เลยว่าเนี่ยยอดส่งออกอาหารหมาแมวสัตว์เลี้ยงนะหมาแมวเนี่ยส่งออกเนี่ยเดือนละเท่าไหร่เปรียบเทียบย้อนหลังได้เป็น10ปีอย่างเงี้ยต้องมีเวลาข้อมูล
อืม อืม อืม
ถ้ามีข้อมูลคุณจะรู้ก่อนทันทีพี่บอกเลยเบิร์ตว่าไอ้งบการเงินน่ะที่แบบมันมีปัญหาไอ้ผู้ผิดราคาหุ้นน่ะที่มันมีปัญหาเดี๋ยวขึ้นแรงๆเดี๋ยวลงแรงๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันมาจากข้อมูลพวกนี้
อืม
พอนักลงทุนเราเห็น คนที่แบบทำงานอยู่แล้วเราเห็นว่าเฮ้ยโอ้โหสมมตินะส่งออกเนี่ยดีมากเลยนำเข้าสินค้าบางอย่างลดตัวหดตัวลงมหาศาลเลยราคาหุ้นก็ลงเลยเพราะว่าแหมถ้าภาพรวมหดตัวขนาดเนี้ยแกจะขายดีได้ยังไงใช่ป่ะ
อืม
อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
อืม
อ่ะประมาณนี้
อาโอเค จริงๆการ
<coughs> หรือแบบดูกลุ่มโรงแรมอย่างเงี้ยก็ไปดูที่ <coughs> อะไรวะ
โรงแรมเลย
กระทรวงกีฬาประมาณเนี้ย
อ๋อ
กีฬาและท่องเที่ยว ประมาณเนี้ยเขาจะมีบอกเลยว่านักท่องเที่ยวทุกเดือนอ่ะกี่เดือนกี่คนละทุกเดือนเลย
อ๋อ
เงี้ย
โอ้ผมเห็นพี่ประภาสนี่ สนใจซื้อหุ้นโรงแรมไหนไปนอนเลยไปนอนจริงเลย
ใช่ใช่ไปจริงเลย <coughs> ไปนอนจริงเลยไปจริงแล้วก็แล้วไปหลายที่ด้วยนี่อย่างล่าสุดก็มีซื้อ
อืม อืม
<coughs> voucher มาเพิ่มอีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
<coughs> ก็ไปนอนจริงเลยก็ได้รู้ว่าบริการเป็นยังไงแล้วถามแล้วส่วนมากเวลาไปแล้วก็ถามแบบพนักงานอ่ะที่เคาน์เตอร์อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
<coughs> ก็คุยยาวเลยทีนี้ เฮ้ยลูกค้าห้องประเภทไหนเต็มห้องประเภทไหนว่างอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้วิเคราะห์เพิ่มขึ้นได้ว่าลูกค้าของบริษัทเป็นกลุ่มไหน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
อืม
สัดส่วนเป็นยังไง occ rate เป็นยังไงถามหมดเลย
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ <coughs> ร้านอาหารเงี้ยก็คุยนะครับคุยหมดอ่ะ
อืม ว่าเอาทุกทางแหละจริงๆการมี ก๊วนกลุ่มก้อนก็ดีเหมือนกันใช่เปล่าครับ
ใช่
เพราะผมเห็นที่พูดเนี่ย ก็เห็นในกลุ่มคุยกันว่าเออ บางคนก็เหมือนกระจายตัวไปถาม <chuckles> สาขานี้สาขานั้น เออทำงานเป็นทีมนะครับ
ใช่
อืม อาโอเค